พี่แป๊บค่ะ พูดถึงธี่หยดหน่อยค่ะ วันนี้ได้เลือก
เข้าโรง
กาล่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ครั้งนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรแล้วสามารถเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยครับ
สำคัญมากครับ ยังไงฝาก
มีผีออกมา มันมีทุกรูเลยนะ มันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะ
ภาพก็สี
นักแสดงนะคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
พี่แบร์
วันนี้จะฉายแล้ว ได้อยู่กับเราก่อน
โอ้โหพี่แบร์เบอร์ใคร
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากนี่เป็นมือของผีชุดดำนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยฮะอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่คือของที่เหลืออยู่ พาฉันออกไปที
เราไม่กลัวหน่อยเหรอเป็น
เออ นะไม่ครับผม งงครับเนี่ย
ก็วันนี้วันเป็นรอบปฐมทัศน์ตื่นเต้นมากครับ ผมกับน้องๆทุกคนตื่นเต้นมาก เราไม่ได้ดูอะไรสักอย่างมาก่อนไม่ได้ดู draft ไม่ได้ดูอะไรวันนี้คือวันแรกเราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันกับพร้อมกับพี่ๆสื่อมวลชนจริงๆ ครับ
วันนี้คือเราชุดคือมันนัดกันมายังไงบ้างคะ
วันนี้ก็
เป็นสีแดงดำครับนัดมาสีแดงดำ
คริสต์มาส ต้อนรับ
ไม่คือปีแรกคือ เขียวดำหรือแดงดำ แล้วผมจะไปเลือก choice เขียวดำอยู่คนเดียว
ไม่พี่ไม่ได้อ่านลายกลุ่มหรือเปล่ามีลายกลุ่มบอกว่าแดง
ถ้างั้น
Christmas Eve
คือเขียวก็มงคลดำก็มงคลแดงก็มงคล
อ่ะรุ่นเล็กบ้างล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจ
ตื่นเต้นไหมคะเดี๋ยวคนจะได้เห็นผลงานแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ก็มีกลัวอยู่
ตอนถ่ายทำสนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
ตอนเล่นเรากลัวผีไหมคะลูก
ตอนเล่นไม่ค่อยรู้สึกค่ะ เพราะว่าแบบมีพี่ๆคอยแกล้งด้วย
คอยแกล้งเหรอไม่ได้คอยช่วยเหรอ
ไม่งั้นหรือหนูกลัวใคร
ไม่คือแบบไม่ได้ พี่ตูนอย่าแกล้งบ่อย
ว้าว ทำไมแกล้งอะไรเรา
เพราะแบบทำเสียงแบบเหมือนมีผีในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัว
คนไหนคนไหนแกล้งเราเยอะ
แกเด็ก
นี่ โดนเลย เรียกว่า take care กลัวน้องเหงา
ไม่น้องบอกว่าไม่
นี่นะเรานัดกันไม่อย่างนี้ไม่ได้หรอไม่โกหก
แล้วลายพฤติกรรมในกองเหรออะไร
ใช่ใช่ครับคือน้องเหงาด้วย
อาจารย์สาวล่ะคะ อันบอกอะไรลูกเพราะว่าหนู ที่ไหนนะที่ ความฝันความฝันอ่ะ
จริงก็ตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูด้วยตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นหนังผีด้วยค่ะ
หลังจากที่เราเคยผ่านประสบการณ์ระหว่างถ่ายทำมีการบอกให้เราเล่นยังไงอะเนี่ยหลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ก็หลังจากที่ ก็มีพี่เป็น ค่ะ เป็นแค่นี้ก่อนคนเดียวพี่เป็น แล้วเราก็มาคุยกันหนังเนี่ย กันเลย
แต่เขาไม่หนักคนที่ไม่หนัก
ใช่ค่ะเป็นรูปร่างคนแก่ๆแต่หลังจากนั้นก็ได้ไปไหว้เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ที่การ
คือเป็นสถานที่ถ่ายทำใช่ไหม
ใช่ ก็ของคนแก่นำไปไหว้ จริงๆจะไปสถานที่จริงแต่ว่า
กลัวไหมคะ กลัวไหมคะเพื่อนโดนแล้วเรามี เอ๊ะจะมาถึงคิวเราไหมอะไรยังไง
ส่วนตัวเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าน่าจะแบบ ตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากกว่าใช่เหมือนพอได้ยินเรื่องเขารู้สึกว่า ว้าวว้าวมาก
งานพี่ยังหาน้องเฟรนเป็นไงบ้างคะพี่ในกอง
น้องเฟ เป็นไงบ้าง เสียงเปลี่ยน
โอ้ย
นะ
โอ้โห
เสียงสามเสียงสี่
ทำไมถามผมเสียงไม่เป็นนี้
อะไรดู เป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในกองนะครับก็
ใช่ค่ะ
เรียกว่าสนุกสนานครับอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ทุกคนแบบตั้งใจทำงานกันมากเรา เนื่องจากเป็นหนังผีเนอะเราสว่างคาตามาไม่รู้กี่ซีนต่อกี่ซีนกี่คิวต่อกี่คิวนะใช่ไหมพี่แหล
หลายคิวมากครับผมถ่ายถึงเช้าเลยนะฮะก็อยู่ได้เพราะว่านีน่านั่นเองครับชวนเต้นตลอด
ใช่ ถูกต้อง คือไขลานนิดนึงแล้วน้องก็จะมีแรงเหลือเฟือครับผม
ครับ
คุ้มค่าเหนื่อยไหมคะกับการแบบว่าไปถ่ายทำกันกว่าจะได้เห็นตรงนี้แบบเพราะว่าทางแบบทีมงานเขาก็ไม่ให้เราดูเลย
อืม
ประสบการณ์กับการทำงานร่วมกับน้องๆกับพี่ๆทุกคนนะครับนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีความสุขที่สุดในการมากองได้ถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องธี่หยดด้วยได้มาทำงานด้วยกันด้วย
อืม
มันเป็นเรื่องแบบพี่น้องครอบครัวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกประทับใจในเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ
ดูอ่ะ มีประโยชน์ไหมในกอง
อันนี้ ถามจู ไม่นะ
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ประโยชน์ไม่ได้ก่อน ไม่มีแกล้งน้อง
เป็นไง
ไอ้บ้างเรื่องนี้ก็
เป็นการเป็นงาน
จริงๆก็มันอยู่กันเหมือนพี่น้องเลยอ่ะมันอยู่ในกองมัน
เออ
happy มากคือ ถึงจะถ่ายหนังผีก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่ากลัวผีโผล่มาเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่ง เราก็เอาความรู้สึกที่ไม่กลัวผีเนี่ย ไปลงให้น้องหมดแหละ
เออ เหมือนถ่ายหนังผีแต่ว่าหลังกล้องคือเป็นหนังตลก
ใช่
อ่า
ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมูดเลยการแกล้งน้องเรื่องหลอกผีอ่ะจะรู้สึกเป็นหนังผีเลย
มีใครเจออะไรบ้างไหม
ก็จะมี คนที่เล่นเป็นผีชุดดำก็จะฝันคล้ายๆกับน้องมิมที่ฝันว่ามีคุณยายแบบมาแบบ
อืม
แต่ว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบผีให้ดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีพูดมีท่าทางขยับแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนวันถ่ายทำอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อะอย่างตอนที่เป็นเรื่องเล่าเป็นนิยายอะมันค่อนข้างน่ากลัวและประสบความสำเร็จมากพอมาในรูปแบบของภาพยนตร์เราในฐานะนักแสดงเองมันจะเรียกว่ามันจะน่ากลัวเท่าที่เป็นตัวหนังสือไหมพอมันเป็นภาพอะไรเงี้ยในมุมมอง
ก็จินตนาการของคนอ่านนิยายอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับบางคนก็จินตนาการบ้าน เสียงคำว่าธี่หยดไปในรูปแบบที่ตัวเองแบบ
อ่า
จินตนาการไปเนาะแต่ว่าในเรื่องนี้มันคือการรวมเอาจินตนาการของ คนเขียนบทเอ่ยนะฮะจากการเล่าจากคนที่เป็น เจ้าของบทประพันธ์จริงๆนะครับคุณกิตนะครับที่คุณร่วมกับพี่แป๊บผู้จัดของเราอะไรเงี้ยมาหลอมรวมกัน แล้วก็ออกมาเป็นในแนวทางของธี่หยดเวอร์ชันนี้นะครับเรียกว่าเอาแบบ จินตนาการของเทพๆหัวกะทิทุกคน
เออ มารวมกัน
ที่มารวมกันในนี้ก็น่าจะประทับใจ
เห็นมีแบบสีความซีจง
สุดๆ
CG อะไรอย่างนี้ด้วยเป็น
มี CG Mechanic มี คือมันมีความเป็นผีไทยที่เอาความเป็นฝรั่งปนๆเข้ามา อย่างเช่นลักษณะของการที่ ตัวของคนที่ถูกผีเข้าเนี่ยมีก่อนจะแบบเกิดอาการนี้อาจจะมีแบบ mechanic มีใส่แก๊สใส่ลมท้องป่องแก้มป่องเลือดทะลักอะไรแบบนี้ครับมือที่แบบมือเจาะทะลุประตูออกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราได้เห็นใน trailer ประมาณนั้นยังไม่อยากเล่าเยอะอาจจะต้องไปดูในภาพยนตร์จริงๆ
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยว
ของเยอะกว่านี้อีก
ให้ผู้กำกับฝากนิดนึงแล้วกันค่ะว่าทำไมคนดูคนไทยต้องไปดู
พี่ แป๊บขอมายืนหน้าเฟรมได้ไหมอ่ะ
หนังเรื่องธี่หยดนะในโรงภาพยนตร์
ครับครับครับ
ตรงกลางได้เลยค่ะ
พี่คุยก็ได้ค่ะ พี่คุยขอมายืนหน้าเฟรมได้ไหมคะ
เลยไหม
เสียงหนูไม่เข้า โอเค
ผมยืนก่อน
โอเค
ครับผมคร
ในัการทำงานเป็นไงมันยากไหมคะจากตัวหนังสือมาเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ คือถ้า ด้วยตัวนิยายอะครับมันเป็นการบรรยายมาดีอยู่แล้วแล้วก็มันมี story เรื่องที่เรารู้สึกว่าถ้ามันถูกเอามาทำเป็นหนังอะเรามันน่าสนใจมันมี gadget มันมีเรื่องของ จะบอกว่ามันมีเรื่องของแบบ local ไทยที่เราสนใจมีเรื่อง คาถาคุณไสยมีเรื่องผีมีเรื่องของการต่อสู้มีครบอะครับเรารู้สึกว่ามีของครบในการที่เราแปลงจากนิยายมาเป็นหนังเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก
กดดันไหมคะเหมือนคนก็ตั้งความหวังว่าอยากดูแล้วอยากเห็นความน่ากลัวอยากเห็นความสะพรึงในเรื่องนี้นะ
ไม่ค่อยกดดันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับ กดดันมากครับ มวนท้องนี่แย่แล้ว
แต่เรามั่นใจในความแบบความเป็นหนังผีที่จะถูกใจคนไทย
คือมันมี culture ไทยทุกอย่างครับมีบรรยากาศของต่างจังหวัดมีเล่าเรื่องในอดีตเราพูดถึงครอบครัวหนึ่ง ทั้งพ็อปทั้ง story เนี่ยเรารู้สึกว่ามันได้ culture ไทยมากนะครับ
มีส่วนที่เพิ่มมาจากในนิยายหรือที่เรื่องที่คนรู้มาแล้วบ้างไหมคะ
คือตอนแรกเนี่ยผมกล่าวว่าจะยึดตามโครงเรื่องมากที่สุดนะครับแต่สิ่งที่เราเพิ่มก็คือความดุเดือด มากขึ้นความน่ากลัวความสยองมากขึ้นแล้วก็ ที่สำคัญเราจะเห็นความรักของครอบครัวหนักแน่นขึ้นแล้วก็เหตุและผลของเรื่องที่เราตีความมาจากนิยายว่าเพราะอะไรทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ครับ
อะไรที่ยากที่สุดในการทำหนังเรื่องนี้
ยากที่สุดเหรอครับ ไม่ยากได้นักแสดงดีครับสบายมากเลยครับโอ้โหแทบจะแบบจริงๆแบบแทบจะปิดมอนิเตอร์ได้เลยเขาเล่นได้เลย เก่งมากครับ
ลอยแล้ว
พัฒนาเลยครับ
ใช่ครับหลังๆผมก็ไม่ค่อยดูมอนิเตอร์ครับ
อะไรที่แบบคนดูจะต้องแบบห้ามพลาดห้ามกระพริบตาช่วงไหนได้บ้างคะ spoil นิดนึง
เรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนตอนแรกมันจะ intro แบบว่าค่อยๆ slow burn แต่หลังจากหลุดไปแล้วมันเป็น หนัง non-stop ครับเป็นผี non-stop เลยทั้งเรื่องก็คือแนะนำว่าอาจจะต้องขอให้เข้าห้องน้ำก่อนเรียบร้อยเพราะว่าเวลาเข้าประมาณ สัก40 นาทีหนังไม่เบรกแล้วครับ
ขอพี่แป๊บอีกทีนึงได้ไหมคะพี่แป๊บค่ะ
ครับคุณปั๊บผมโม้เยอะโม้ต่อ
ขอเดินมาเลย เห็นว่าจะ ถามถึงเรื่องทุนสร้างนิดนึงค่ะ
เอาไปอีก ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ คุณสร้างเลยเหรอครับ
ใช่
ก็อยู่ประมาณ20 กว่า
อะไรคือไปทุ่มกับตรงไหนเยอะที่สุด
เรื่องของ เรื่องของอะไร อะไรที่มากที่สุดนะครับก็เป็นเรื่องของ
เซ็ต
เซตที่เราต้องเซตขึ้นมา
เห็นว่าจะมีฉาย10 ประเทศเบื้องต้น ก่อน
อะไรนะครับ
คุณเคยบอกว่าจะมีฉาย10 นาทีต้น
ใช่ครับเห็นทาง เมเจอร์ ตอนที่ มีการออกต่างประเทศนะครับแล้วก็มีโปสเตอร์อันแรกที่ออกไปแล้วก็เห็นบอกว่ามีคนให้ความสนใจต่างประเทศให้ความสนใจกันเยอะ
คิดว่าคนต่างชาติจะเข้าใจความผีความเป็นผีไทยมากน้อยแค่ไหน
ผมว่าเราเข้าใจง่ายๆนะมันเป็นเหมือนมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันเป็นเรื่องของความรักความผีแบบที่ผมว่าเข้าใจกันได้ทั่วโลก
รู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อครับเราเข้าใจเรามีทั้งเรื่องของคุณไสยมีเรื่องของวิญญาณความเป็นอยู่ในชนบทผมรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะขายได้แล้วก็รู้สึกว่าต่างชาติน่าจะสนใจ
เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้ลงจอ IMAX ด้วย
ครับใช่ครับเป็นหนังไทยที่ ได้ลงจอ IMAX แล้วก็ระบบเสียงก็เต็มที่
ก็จะมีความน่าสยดสยองมากขึ้นไปอีก
ก็ความตั้งใจก็หวังว่าครับหวังว่าผู้ชมคงจะได้รับความบันเทิง
พี่แบงค์สุดท้ายฝากนิดนึง
ชวนมาดูหนังหน่อย
ลุงยักษ์
ครับผมฝากด้วยนะครับธี่หยดนะครับพวกเราทีมงานนักแสดงก็วันนี้พร้อมแล้วนะครับ 26 ตุลาคมนี้อยากให้ทุกคนไป ลุ้นกับเสียงสยองขวัญของธี่หยดกันนะครับผมที่โรงภาพยนตร์นะฮะฝากด้วยกันครับ
โอเคค่ะ
ครับ